สวัสดีครับ zetashoponline นะครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการไลฟ์นะครับ ผ่านตัว ไลฟ์จากตัว OBS นะครับ เข้าที่ Instagram นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้ไม่รู้นะครับ ว่าตอนนี้ Instagram สามารถไลฟ์ได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนไลฟ์จาก Instagram เนี่ย มันจะไปขึ้นที่ Story ตรงนี้นะครับผม แต่ปัญหานะครับก็คือว่าเวลาเราไลฟ์เนี่ย มันจะไม่มีเขาเรียกว่าหน้าเชื่อมต่อ หรือหน้าที่บอกว่าเซิร์ฟเวอร์ RTMP อะไรนะครับ ตัว stream key คืออะไรนะครับ โดยหลักๆ แล้วในมือถือเองก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับ ก็คือกดมีแต่ให้กดให้เลือกให้ไลฟ์เลยนะครับ ทีนี้การ จะรู้ค่า RTMP ได้เนี่ยนะครับ ต้องใช้โปรแกรมเข้าช่วยนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ Instagram จะไม่มีนะครับ จะมีแต่ Facebook Live Twitter YouTube Mixer อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนจะ custom เราก็จะไม่รู้เซิร์ฟเวอร์นะครับว่าจะเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ หรือ stream key คืออะไร อันนี้เราจะไม่สามารถรู้ได้นะครับ วิธีการนะครับเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ไปที่ www นะครับ search ใน Google เลยครับ search คำว่า yellowduck.tv นะครับ จะเข้ามาที่หน้าเว็บนี้ นะครับ yellowduck.tv ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถเอาค่า RTMP URL กับ Stream Key จาก IG เข้ามา ก็สามารถไปเป็นตัวที่หาค่า RTMP นะครับ ให้ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาก่อนนะครับ มีทั้ง Mac และ Windows นะครับผมตรงนี้ นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมนะครับ ชื่อว่า Yellow Duck ตัวนี้ นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นแรกให้เราใส่คือ login นะครับ login ตัว Instagram นะครับ ล็อกอินตัว Instagram กับใส่ password ไปนะครับผม เพื่อทำการ เอาค่า RTMP นะครับผม นะครับ เราล็อกอินเข้าไปนะครับผม ล็อกอินเสร็จนะครับ รอใช้เวลารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ตัว RTMP เข้ามา ลืมบอกไปนะครับตัว IG เนี่ยครับเวลาเราไลฟ์เนี่ยต้องทำหน้าจอเป็นแนวตั้งนะครับเพราะว่าตัวการแสดงผล story เนี่ยจะไม่เป็นสเกลแบบแนวนอน 16:9 ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น แนวตั้งแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับตัวโปรแกรมก็จะได้ค่า RTMP มาแล้ว URL กับตัว Stream Key ให้กด Copy นะครับผม นะครับ ตรงหัวข้อ Stream ใน OBS นะครับ เลือก Setting นะครับผม เลือก Stream นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Custom นะครับ ให้ใส่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือตัว Link RTMP นะครับ ส่วนตัว Stream Key ให้ Copy มาเหมือนกันนะครับ Copy วางนะครับ กด Apply OK นะครับ กด Stream ได้เลยนะครับ ทีนี้ภาพก็จะถูกส่งขึ้นไปที่ตัว IG นะครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปที่ IG นะครับ ซึ่งมันจะไม่อยู่หน้า wall นะครับ มันจะอยู่ใน Story นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญคือว่าต้องรีบก๊อปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างหน้าเว็บของตัว Duck นะครับ ก็จะเขียนไว้อยู่แล้วว่า ตรงเนี้ยนะครับ จะมีรายละเอียดว่าใช้งานยังไงนะครับ ให้ล็อกอินนะครับ ใช้ stream key มา ตัว IG เนี่ยเอง IG เองเนี่ยจะช้ากว่า Facebook นิดหนึ่งนะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับ อันนี้นะครับ สังเกตตอนนี้ มันไลฟ์ละนะครับผม ทีนี้นะครับ feed เรามันจะไปอยู่ที่ story ซึ่งต้องตอนนี้
เห็นประตูสีน้ำเงินไหม
ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับผมถึงจะขึ้น แค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมวิธีการ ไลฟ์จากไลฟ์ OBS นะครับ ให้ไลฟ์จาก OBS ให้ยิงไปที่ตัว Instagram นะครับ ประมาณนี้วิธีทำนะครับผม สำคัญคือต้องเป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าแนวนอนภาพมันจะขึ้นไม่เต็มนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ใครติดปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรทริคใหม่ๆของ OBS คลิปหน้าเดี๋ยวจะมานำเสนอให้อีกนะครับผม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ zetashoponline นะครับผม ครับ วันนี้สวัสดีครับ